สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปดนตรีที่ผมเรียนมาแล้วนะทุกคน ก็คลิปครูแอนสอนดนตรีซีซั่น 1ครับทุกคน ก็คลิปนี้ขอผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับทุกคน ก็ถ้าตัดคลิป เล่นดนตรีอยู่ก็ถ้าตัดคลิปลงไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะทุกคนก็ เชิญรับชมได้เลยครับทุกคน
วันนี้ RomKIao จะมาเล่นเพลง เมาคีล่าสัตว์พร้อมแล้วไป เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ คา
เทกาย คาเทกายกระดุมน้ำมันก็กาโดดเอามันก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 าโดด
มัน
มันข้าวัว มันข้าควายเย้
สามไป อ้าว คูโด สองสามไป อ้าว ไป สองสามไป โด อ้าว คูโด สองสามไป อ้าว คูซอน อุ้ยเก่งมากแชะ เยี่ยมโอเคเก่งมาก ไป ตึง ไป ตึง อ้าว ตึง อ่ะ ตึง ไปซ้ำนี่ ปั๊มแล้วปั๊มปั๊มอ้าว อ้าวเก่งมาก สองสามไป ไป ไป half bar half bar ไป อ้าว ไป หยุดหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามไป เย่หนึ่งสองสามไป
สองสามไป โดโดโด โดโดโด ชอนชอนชอน ชอนชอนชอน
ไป
โดชอนโด
โด ไปเลยโดโดโด ฟา ฟา โด บรรทัดสอง เอ้าโด ฟา ฟา โดโด
โดชอนโด
หนึ่งสองสามไป
หนึ่ง
สองไป เปลี่ยน เอ้า สองไป นิ้วกลาง อ่ะ เปลี่ยน ไปเลย สองไป อ่ะ สองไป เย้ หนึ่งสองสามไปอ่ะ เก่งมาก
16 ครั้ง 15 16 ครั้ง 17 ครั้ง
17 ครั้ง
18 ครั้ง 19 ครั้ง 20
ไป หนึ่งสองสามเริ่ม โดมี อ่ะ โดมี แล้วก็ สองไป ปั๊บปั๊บไป อ่ะ ฟาดีดาอ่ะ แล้วก็ สองไป โดโดไปเลยปั๊บปั๊บปั๊บ เออสองสอง ไปเลยมี ฟาสองไป ซอนซอนคอร์ดมา ทึบทึบโดดีดาเออทึบทึบโดดีดาเออ แล้วก็ สองไปโด โอ้ยเก่งมากสองสามไป ฟา โดโด เล อ่ะ ซอฟามีเลซอแล้วก็ ไป ซอฟา มีมี ฟาฟา โดเลเล โดโด โดโดเลมีฟาฟาฟา ซอฟามีเลโดอึ๊บ เก่งมากหนึ่งสองสามสี่ไป อ้าว แล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ไป ช้าช้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามไป อ่ะ ไป
ไหม
แล้ว
แตะ
แล้ว
แตะแตะแตะ
อ่ะ
แตะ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 
เอ้า ปึ้งไปโด ไป โอ้ยเก่งสองสามไป เอ้าโด สองสามไป ฟัง อ่ะรอแป๊บนึง
ครูแอนต้องนับนะ
จ้า
ถ้าไม่นับอ่ะ จะผิดแน่ๆเลยอ่ะ
จ้า
ครูแอนนับดิ
อ่ะเต็มตัวหนึ่งสองสามไป
สองสามไป
โดเรมี อ้าว สองสามไป
มีฟา เรโด
ฟา
ซอน
โอ้ยเก่งสอง แล้ว ใช่ โด ฟา ไปได้ โดเปลี่ยน ไป โด มี ฟา เล มีเร รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เนี่ยเหรอ
ครับครับ เตรียมตัวนะลูก
นะครับ
หนึ่ง
หนึ่งสองสอง
สอง
หนึ่งสองสามไป
หนึ่งสองสามไป อ่ะโด ฟา แล้ว อ่ะ เปลี่ยนโด อ่ะ อ่ะโดมี ฟาเลฟา เล มีเร โอเค หนึ่งสองสามไป
หนึ่งสองสามไป
เปลี่ยน เปลี่ยนขึ้นไป ฟาขึ้นไป สองสามไปโด โด โดอ่ะ ขึ้นไป ลงมาเลย จบที่โด โอเคเตรียมมือไว้นิ้วกลางอยู่ไหนนิ้วกลาง
บรรทัดที่หนึ่งเหรอ
บรรทัดที่หนึ่งครับ หนึ่งสองสามไป เปลี่ยนเล ขึ้นไป ขึ้น ขึ้น สองสามไปโด
นี่เปล่า
โด เปลี่ยน มี ลงมาลงมา จบที่โด โอเค
เก่งไหม
เก่งมาก หนึ่งสอง เดอ เดอ สองไป สองอ้าว เตอลูก เก่งมากอ่ะรอแป๊บนึงรอพี่ตู่
นี่เปล่า
ใช่ครับ หนึ่งสองไป
หนึ่งสอง
สองไป สองอ้าว ลูก หนึ่งสองสามไป อ้าว หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามไป อ้าว หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสามไป อ้าวโดโด อ้าว หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามไป อ้าว หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสามไป สอง หนึ่งสองสามไป ค่ะ อ่ะรอแป๊บหนึ่งเก่งมากพลิกมือเร็วมากหนึ่งสองสามไป ช้าช้า ช้า เฮ้
หนูไม่ทันอ่ะ
หนึ่งสองสามไป้าย อ้าว อ้าว โด มี ป้าย ช้าๆนะอ้าว โอ้เก่งมากเลย
ครูเก่งไหม
1 2 3ไป ไป ช้าช้า ไป มี เลโด เอ้า เอ้า เย้เก่งมากเก่งมากแชะ
เอะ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 
ปึ้ง โอเค เกิดอะไรขึ้น เป็นลมเหรอ bye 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 ก่อนเลย
เป็น ลม บายบาย
2 3ไป2 3 4 2 3 4 2 3ไป2 3ไป2 3ไป เอ้า นิ้วกลางอยู่ไหน1 2 3ไป ไป 1 2 3ไป ตัวซออยู่ไหน1 2 3ไป1 2 3ไป เอ้า2 3 4 2 3 4เอ้า 2 3ไป2 3ไป2 3ไป โหยเก่งมากแชะเย้1 2 3ไป1 2 3 4 ไป
2 3 4 ไป
เปลี่ยน 1 2 3 4ไป เปลี่ยน
ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ
1 2 3 4ไป เปลี่ยน 1 2 3 4ไป
เตะ
1 2 3 4ไป โด 2ไปโด 1 2 3ไป2 3ไป1 2 3ไป2 3ไป โอ้โหเก่ง2 3ไป
มีเร
โด
มีเรโด
โด
โดโดเรเรมีเรโด
เตรียมมือไว้ที่เลข3นะลูก1 2 3ไป
มีเร
โด อ้าว
มีเรโด
โด
โดโดเรเรมีเรโด
แชะเร็วเก่งมากมี เริ่มต้นตัวแรกที่ตัวอะไรครับมีใช่ไหม
ใช่
ไป
ไป
มองโน้ตด้วย มี
มี
เร โด มีเร โด โดเร เร มีเรโด อีกรอบหนึ่ง มีนะครับมีนะครับไป มีลูกมีนิ้ว
มีเรโด
ดีมาก
มีเรโด
ไปต่อ
โดโดเรเรมีเรโด
โอ้แชะ นี่โอ้โหเก่งมาก